กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Tiny Battleground นะครับ ก็ไปโหลดเกมมาเล่นนะครับ ก็เห็นว่าน่าสนใจอีกนั่นแหละ ก็มาลองเล่นกันดูนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลงดีนะครับ ก็หาเกมที่มันน่าเล่นลงเลยกันเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามา เอ้ยเดี๋ยว มันให้ทำอะไร เออเจ้า เราเป็นนักดาบนะครับ ตอนนี้แล้วก็มีเยลลี่อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็เดินเก็บแล้วเวลขึ้นด้วย แสดงว่ามันเหมือนเกม ดอท ไอ โอ เลยนะครับ ที่แบบให้เก็บ เก็บไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็ไปสู้กันหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เฮ้ย ตัวนี้มันตัวอะไรวะ โอ้ยฟันแรงเหมือนกัน ตายซะ แล้วก็ได้เยลลี่มา เฮ้ยมันหลบเราเว้ย มันรู้ว่าสู้ไม่ไหวแล้วเวลเจ็ด เวลเจ็ดเอาแล้ว skill ใส่มันไอ้นี่อะไรเนี่ย ทำอะไรวะ ป้องกันเหรอ เฮ้ย ไหวปะวะ เฮ้ย เอาดิ เอาดิโหยสู้ได้ ไงสุดยอดเลย ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ป้องกัน ป้องกัน ชิบป้องกันทำไมมันเริ่มมันเหลือแค่นั้น เราก็ฟาร์มเลเวลไปก่อนนะครับ เลเวลสิบสาม โอ้ฟันแรงจัง มันก็มีขวดเลือดให้เก็บได้นะ แต่ว่าเลือดเต็มแล้ว เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวใครแย่ง ไหนแย่งขวดเลือดแล้วล่ะ มันมีเปิดไมค์ปิดไมค์อะไรด้วยไม่รู้อะ ป้องกัน โอ้ย ป้องกัน เอาดิ โอ้โหสามตัวลุม มาเลย หนีไปไหน นินจาปะเนี่ย ทำไมวิ่งเร็ว แล้วทำไมมี skill เดียวเองเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมมี skill เดียว <laughs> ไล่ฟาดมันไปก่อน วันนี้ไปไหน ขอตีหน่อย โอ้ย ช้าเก็บเวลดีกว่า ไปไล่ตีมันเวลไม่ขึ้นเนี่ยครับ เราสู้มันไม่ได้ มันเวลสิบเอ้ย แย่งเรา โอ้ย เวลสิบห้า เวลสิบหกแล้ว ดีเฮ้ย อ๋อ มันเป็นเคาน์เตอร์นะครับ แบบ ป้องกันเสร็จแล้วถ้ามันตีเราอ่ะ แล้วมันจะโดน stun โคตรเจ๋วอ่ะ ตัวนี้ถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับ มันมีกี่ตัวไม่รู้นะ ก็เพิ่งจะมาเล่น มีกี่อาชีพไม่รู้ สนุกดีว่ะ ป้องกันนะอุ้ยโดน stun ไป เดี๋ยวลองป้องกันดิ นี่แน่ โดน damage ด้วย เราไม่ต้องทำอะไรมันตายเลย โอ้ย โคตรเก่ง <laughs> โคตรเก่ง ไป เวลหนึ่งเราไม่ตีแล้ว เราเวลยี่สิบสามเราไปตีพวกเวลเยอะดีกว่า อุ้ย ตัวนู้นเวลยี่สิบสอง ตัวอะไรวะ เป็น monster หรือเปล่า อุ้ย ไอ้นี่มันขี่ <laughs> มันขี่อะไรวะ มันขี่ตัวอะไรอ่ะ มันขี่แพะเหรอ <laughs> ขี่ม้า ไปไหน ขอฟันหน่อยเวลเวลสิบเจ็ดตาย เราต้องเก็บ ให้เวลเยอะไว้ก่อน ไม่ใช่มันฟันแล้วมันไม่ยอมเก็บเว้ย แสดงว่าเห็นเราแล้วกลัวไง ไปไหนอ่ะมานี่ขอฟันหน่อย ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ยี่สิบสอง ไม่มีใครตีเลยเลย เฮ้ยป้องกัน อ๋อมันวาร์ป เอ้าทำไมกลายเป็นเวลหนึ่งอ่ะ โคตรงงเลย อันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับ <coughs> ตอนนี้เราน่าจะโหดที่สุดนะครับ ใช่ปะวะ ดูเหมือนหน้าในแผนที่เราจะเยอะสุดอะเวลเดินไปมีแต่คนเวลน้อย เฮ้ยแล้วมีอะไรขึ้นในแผนที่ไม่รู้อ๋อเป็นมอนหรือเปล่า อุ้ย บอสเหรอเนี่ย ป้องกัน โอ้ยโห โอ้ยโคตรเก่งเลยวะ สู้ไม่ได้อ่ะ เก็บเลือดก่อน ตัวนี้ฟันได้ปะฟันได้โอ้ยขี้ขี้ขี้หกพัน ติดครีติดครี ขอเลือดหน่อย เฮ้ยเนี่ยเราเป็น รูปดาวเหมือนมันแล้วอ๋อแสดงว่าเวลตัน เมื่อกี้ว่าแล้วทำไมสู้ไม่ได้ไปสู้กับเวลตันนี่หว่า ลองนี้ลองลองเวลตันเหมือนกันแล้วไปสู้มันนี่ เนี่ยแม่ง ป้องกัน โอ้ เก่งว่ะ เฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้ เฮ้ยเราคืนชีพมาทำไมอ๋อเวล เวลหายเลย สู้ไม่ได้อ่ะ มันมีให้อัปเกรดอะไรปะทำไม เราสู้ไม่ได้ แป๊บเดียวมาคืนกลับมาเวลสิบหกแล้ว แต่ว่าก็ จะจบแล้วนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดวินะครับ สู้กับเราปะล่ะ <laughs> นักดับน้อย จบแล้ว อันดับอันดับของคุณคือสิบสี่ อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เองนะครับคล้ายๆเกม ดอท ไอ โอ เลยนะครับพวกเกมงูอะไรเงี้ย พวกเก็บเก็บ เก็บเหรียญเก็บเยลลี่อะไรให้มันเวลเยอะแล้วก็ไปตีกัน นะครับ น่าจะใช่นะครับโอ้ที่หนึ่งเป็น โกอะไรเนี่ย ได้คะแนนไปเท่าไหร่ แปดหมื่นกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดู มาลองดู option ก่อนนะครับว่า อันนี้ก็จะมีคริสตัลให้รับโอเคมาดู option นะครับว่า จับฮีโร่คืออะไร อ๋อ จับฟรีหนึ่งครั้ง มีฮีโร่ด้วยนะครับเอา อิชิ ไอตัวนี้ปะวะที่ตีเราอะ จับฟรีหนึ่งจับหนึ่งครั้งสองร้อยอ๋อมันไม่ใช่จับฟรีแล้วเมื่อกี้ เราได้ตัวนี้มา โอ้โห ฮีโร่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน เราเล่นตัวนี้แล้วกันนะ กำลังใช้ คืออะไร เราจะออกมาเล่นยังไง เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าจะเอา ฮีโร่ตัวนั้นออกมาเล่นยังไง ต้องลองเข้าไปเล่นดูนะครับอาจจะใช่หรือเปล่า อ๋อนี่ไงมันขึ้นละ เรามาลองใช้อีวานดูนะครับเป็นขวานนะครับ อีวาน อีวาน เอ้ยตีด้วยตีด้วย ทำอะไรกัน โอเค เราต้องรีบเก็บแต้มให้เร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับตอนนี้เขาไปหกร้อยกันแล้ว นี่มาถึงก็ตีอันตัวใหญ่เลยอีวาน เฮ้ยอันนี้อะไรอะ โอ้โห เจ้า ใส่ฟ้าทีเดียวร่วงเลย อุ้ยโคตรโหดอะอีวานอะ บอกเลยของจริง ไม่มีใครสู้เราได้แน่นอนครับจังหวะนี้ครับ โอ้ยมันตีเร็วตีตีโคตรเร็วอะแต่ว่า damage ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ มาดิอีวาน อุ้ย stun ด้วย combo กับอันนี้ฟันยิกยิก ฟัน มันไม่ได้ฟันเลยมันคว้างขวานเลยแหละ ไล่ตามเว้ยเราไม่ปล่อยให้รอดหรอก ตีเบาเนาะไม่เหมือนตัวนั้นตีสามร้อยแต่ว่า ไปไหนจะตายอยู่แล้ว ไม่ยอมไปหนีไปหรอก อืม มาแย่งเรานะ เดี๋ยวเจอถ้าไม่ตายนี่แน่ โคตรแรงอะบอก อีวานแรงมากเลยอะ ไล่ทุบไป ที่แรงก็อาจจะเอ้ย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 คนคนคนไปไหน ตายแน่ โอ้ยไม่ถึก เนี่ยท่านี้แรงมากเลย skill สอง หรือว่ามันมีเก็บชาร์จให้ด้วยหรือเปล่าอีวานเนี่ย เดี๋ยวผมจะรอให้สีเหลืองเต็มก่อนนะครับค่อยใช้ skill สองโอ้ยไม่ใช่ อ๋อสีเหลืองก็คือเป็น เหมือนกับ พลังของท่าหนึ่งหรือเปล่า เวลาใช้แล้วมันจะลดด้วย <coughs> ฮีโร่โกงมากเลยครับตัวนี้ อีวาน กระแทกมัน นี่ไอตัวเก่าที่เราเล่น เอ้ยมันป้องกันมันป้องกันไม่ได้แล้วตัวนี้แรงกว่า อุ้ยเวลยี่สิบเอ็ดรีบตีเลยครับ ก่อนที่จะโดนแย่งครับ โอ้ทำไมได้ของน้อยอ่ะ ไปดูเวลเจ็ดมันห้าวจังวะ อย่ามาห้าวกับพี่เอ้ยเวลยี่สิบเอ็ด เห็นผมมันไม่ใครกล้าเข้าเลยครับโหแบบตอนนี้คะแนน ยังไม่ที่หนึ่งเนี่ยครับมีที่หนึ่งมีคนหนึ่ง ของผมน่าจะที่สองนะครับตอนนี้ เราของเราอยู่ที่สองนะฮะ โอเค บุกเบิกอาณาจักร เฮ้ยเฮ้ยยี่สิบเอ็ด ต้องเจอกันหน่อย โอ้ยตียิกเลย มันยอบมันมอบเลยครับ <laughs> มันมอบเลยเดี๋ยวสตันที โอ้โหเอาแล้วอันดับหนึ่งเลยครับอ๋อเมื่อกี้เราฆ่าอันดับสองหรือเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้เราฆ่าอันดับหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอันดับหนึ่งแล้วครับ เราก็ต้องเก็บเก็บแต้มให้เยอะไปกว่าเขาเนี่ยครับ ชอบฆ่าเด็กโอ้ ควอดคิว ชอบฆ่าเด็กเนี่ยเก็บแต้ม ควอดคิวอะเมื่อกี้ โอ้ยจะวิ่งติดอีก หาตีคนดีกว่าเว้ย คะแนนเยอะดี ชอบปล้นชาวบ้านเขา ไปไหน จะหนีไปไหน อันนี้น่าจะคนเนี่ยครับ โอ้โหโดนขวานเข้าหัวไป ตาย เหมือนแบบเขากลัวเราแล้วอะ เรามาเก็บขวานได้ปะ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ไอ้นี่ <laughs> ไอเวลเยอะไล่เวลน้อยเว้ยเจอผมดีไม่หนีเลย เพราะว่าเราเป็นที่หนึ่งนะครับตอนนี้ ไม่ให้เก็บเวลด้วยโคตรรังแกเด็ก <laughs> รังแกมากเลย เฮ้ยไปไหนตีทีเดียว มันคงยังหงุดหงิดแต่นะโดนเราตีนะไม่ไม่เอาไม่ทำเวลน้อยเกินเวลห้ามัน ไม่สนุกเลย โอ้โดนทีเดียวอ่ะ ไอ้นี่มาแย่งเลเวลเราเหรอนี่ไงตีไปทีหนึ่ง สงสารครับไม่อยากทำสงสัยเขาไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ก็ตายซะ ค้อนสายฟ้าเนี่ยครับเป็นเทพเจ้าทอเนี่ย เก็บเห็ดเหรอเก็บด้วยคนดิ หนีเลยไปไหน อยู่นี่ เอ้ยมันหนีวะ ดูด้วยว่าบอส <laughs> เสียเวลา แต่มันแต้มที่สองมันเจ็ดพันห้าละ เขาไม่สู้กับเราพอละ เดี๋ยวต้องหาที่สองกันนะครับเราจะฆ่าเขาให้ได้นะครับ หืมโคตรแรงอ่ะ โอ้ตอนนี้เราที่หนึ่งนะครับ เก้าหมื่นหก เก้าแสนหรือเปล่า เก้าหมื่น โอ้โห ไม่มีใครสู้กับเราเลย ที่หนึ่งเลยนะครับผม ได้อะไรหรือเปล่า มีเลเวลด้วยเหรอ ตัวละคร ก็มีเลเวลด้วยนะครับนี่ level up แล้วก็ได้สิบคริสตัล โอเค เราได้ที่หนึ่ง เรายังไม่เจอคนนี้เลยนะครับ ที่สอง อดไป fight กับมันเลย อดสนุกเลยครับ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ รับรางวัลเท่าตัว รางวัลพฤติกรรมดีชมคลิป รับรางวัลเท่าตัว ลองชมคลิปดีกว่าเนี่ย ชมยังไงวะเนี่ย
出撃を
อ๋อเป็นโฆษณานะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปนะครับ
また橋を渡る。この一撃で勝負を決めようぞ。消えよ。桜よ、散れ。臨時収入じゃ。わらわは最強の巫女。
ก็ได้สี่สิบคริสตัลนะครับ จากที่หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ เอ้ย มีรับด้วยชนะครั้งแรก ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ